สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะเช้าวันที่23นะคะ ก็ ที่ช่องเม็กนะคะ เช่นเคยทุกวันนะคะ พระสงฆ์หมู่ใหญ่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ ก็ออกรับบิณฑบาตนะคะ เป็นกิจของสงฆ์ทุกวันนะคะ สวัสดี <coughs> ช่องฟ้าช่องแดงนะคะ สวัสดีค่ะ <chuckles> ลงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ลงไหม ใส่แว่นก่อนนะคะ <chuckles> เออจ้ะ ค่ะ เช้านี้นะคะ อากาศดีนะคะ ฝนตกตั้งแต่ ช่วง ตอนเที่ยงเนาะ เที่ยงนะคะ ก็ วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสนะคะตะเว็นใกล้สิขึ้นแล้วพี่น้องนะคะ ที่ช่องเม็กนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะพระสงฆ์ใหญ่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ จะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิ้งดีสิ้นสงสัยจากช่องฟ้านะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เข้ามา ทักทายนะคะ ขอบคุณที่รักกันนะคะสำหรับ100ท่าน200ท่านแรกนะคะ รับพรรับอานิสงส์ไปด้วยกันนะคะพี่จ๋าใส่บาตรแล้ว สาธุนะคะ เช้าๆนะคะสังพินนาสังกะลีก็มาถึงเรียบร้อยแล้วพี่จอย สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
นะคะ วันนี้แบบแส
แสกกลาง
กเหมือนแบบประมาณอเจ้านะคะ
อ๋อ
พี่ปูสวัสดีค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ เรื่องเมื่อวานเนี้ยคือไม่ยอมใช่ไหม
อะไรคุณยังมาเคลียร์อีกเหรอ มันข้ามวันแล้วนะ
<laughs>
คุณรู้ไหม
กว่าจะหาได้อะพี่
มันไม่ใช่ทำ
ขุดจากรู
ไม่ได้แล้วคุณจะมาไอ้นี่ไม่ได้นะ
<laughs>
เพราะว่าของใหม่คุณก็ต้องรู้อยู่
อ๋อ
เราเสียบแล้วอะทุกอย่างมันคือจบแล้วนะ เขาก็ได้
ยืนยันแล้วใช่ไหม
ยืนยันว่าเราได้ของแปลกแล้วอะแปลกแล้วแปลกอีกเงี้ย มันหาไม่ได้อีกแล้วนะ
<chuckles> แล้วเมื่อวานทำเขินไงไม่อยากเข้ารายการด้วยกันใช่ไหม
ขอเถอะ เขินสิ แหม
<chuckles> ไปไหนหาย
พี่อยากจะบอกว่า
<chuckles>
ผู้ชายไปไหนก็ไม่รู้
หายใช่ไหม
<laughs> แล้วแบบพี่ก็อาบน้ำแล้วไง
เผื่อจะหิวเผื่อจะหิวไม่เป็นไรเนาะ
กำลังนั่งขี้แล้วกันนะกำลังนั่งขี้
<laughs> น่าเกลียด
เข้าห้องน้ำอยู่ก็แบบพี่วัดเขามาเคาะประตูจอยจอยจอยไม่รู้เขาหายไปไหนกันหมดเลยเนี่ย
เขาไปไหน
ผู้ชายไม่เหลือ
<chuckles> น่าจะหิวข้าวหิวข้าวนะ
อ๋อก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตามไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปแล้วก็สองคนพี่น้อง <laughs> ก็คุยสัพเพุตามเหตุสัพเพเหระไม่เป็นไร
ก็สองคนพี่น้อง ไม่เป็นไรตามเหต เพราะว่าแกน่าจะหิวข้าว
แล้ว
เหมือนยังปรับตัวไม่ได้เหมือนพวกเราไงพวกเราตอนเย็นๆกินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่ว่าพี่น้อยแกเพิ่งมาแล้วอาจจะหิวพี่โจเซฟ
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เข้าใจ
หรืออาจจะไปหาของดิบกิน
แกบอก เขาไปหาของดิบจริงเขาไปหาไข่ดิบหาอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ
เขาไปหาของดิบ
เออนะคะ
ก็แถวในป่ามันก็มีแต่ว่าเขายังไม่ชินไง
อืมใช่ๆ
เดี๋ยวรอให้เขาชินก่อน
<laughs>
ไอ้นี่เขาก็จะไม่ออกไปไหนแล้วเขาก็จะอยู่แถวๆนั้นแหละ <laughs> ค่ะ
เออ ค่ะใช่ขอบคุณค่ะพี่จอ ยขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวมาร่วมทำบุญกันนะคะใส่บาตร
อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่จอยนะคะซื้อของแล้วข้าวจี่นะคะ
นี่จ้ะ ซื้อของแล้วข้าวจี่
ข้าวโพด
ข้าวโพดแล้วก็มีปลา
ข้าวเห็ด <chuckles> มีแต่ข้าว
ไม่ใช่ ปลา
แล้วก็ น้ำ
เออ
น้ำอันนี้กระติ่งคุณกระติ่งสายันนะคะ แล้วก็คุณพี่โจเซฟนะคะ
โอ้สาธุ
ใส่ใกล้ๆกันจะได้รักกันมากๆไง
เออ
พี่โจเซฟ
เออไม่ต้องใกล้ก็รักกันแหม
<laughs> พี่โจเซฟขึ้นมาใส่ใกล้ๆคุณจอยไง
โอ้ไม่เป็นไรมันโดนพี่โจเซฟเขาน่ารักนะจะบอกว่าเขาก็น่ารักนะ
<chuckles> ห่างๆห่างๆกันบ้างก็ได้ น่ารักน่ารักค่ะ
เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักนะ
ใช่ใช่
อบอุ่น
อา
แล้วก็อึดอัด <chuckles> เวลาอยู่ใกล้ๆ หยอกหยอก
หยอกๆนะและนี่ก็นี่เตรียมของแล้วนะคะกับคุณกระติก
นี่เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมของกันแล้ว
ป้าก็มีกับข้าวมีอีกแล้วขยับอันนี้มาอีก
แม่เป้งสวัสดีค่ะได้ๆขยับมาขยับมาเลยขยับมานี่ อืม นี่มาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ
เนาะเดิน
พี่พานะคะพี่พากำลังไปซื้อของ
เหมาตลาดแล้วมั้งจ๊อ
ไป
มา4ท่านนะคะจากพิษณุโลกนะคะซ้อเนาะซ้อ
วัยรุ่น อ้วน
แล้วก็พี่สาวชื่ออะไรนะคะ
เจ๊แจ่มค่ะ
พี่
หนูเหรอคะเพชรลุงค่ะ
เพชรรุ่งนะคะเพชรรุ่งแล้วก็พี่พา คนสวยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งใครนะอีกท่านหนึ่งอีกท่านลูกสาวปะ
ใช่ค่ะ น้องอีมค่ะ
ลูกสาว น้องบีม
อ้วน
น้องอีม
น้องอีมนะคะน้องอีมนะคะ พี่สาวซ้อแจ่มเนาะก็เตรียมซื้อของแล้วนี่นะคะ
ใครขับรถ อิมเหรอ
แม่เป้งนะคะก็มาถึงแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะนี่นี่นี่อยู่นี่ค่ะ นี่
มาเลยค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เอา
ได้หมดอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้หมดได้หมดอันนี้
ไม่เป็นไรขยับมาทางนี้ค่ะ
วันนี้ของซ้อแจมเหมาหมดตลาดเขา
สาธุนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ซ้อแจ่มซ้อแจ่มนะคะหลวงตาจะเรียกว่าซ้อแจ่มแจ๋วเพราะแจ่มจริงๆนะคะ
ไป เลื่อนไปพี่พา
น่ารักมากวัยรุ่นเลยนะคะ ได้ได้ได้เนี่ยค่ะซื้อของ เต็มเลยนะคะถึงแน่นะคะ
แหมจะไม่มาได้ยังไงล่ะ
ถึงแน่นะคะ เออ
มันไม่ตรงกัน
วัยรุ่นไม่เมื่อกี้นึกว่าเด็กอายุ 25จะ
ไม่ตรงกระดกกระเดื่อง
กระดกกระเดือง
ไม่กล้าทัก
กระดกกระเดื่อง หรือไม่ก็เถิบมาใกล้ๆกัน
ใส่มาด้วยกันใส่มาด้วยกัน
ใกล้ๆกันเลย
อ้วน
ใช่ไหม
หมดละหมดละ
ว่าไงลูก
มานี่มานี่มาจะกินมันกินทุกวันไง
น่าจะหมดละ มีกาแฟมีโอวัลตินนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะกับข้าวขนมหวานไก่ย่างนะคะยาวเฉยมานี่เลยนะคะซอ
มันกินทุกวัน อันนี้มาอ้วนมา
เมื่อวันเกิดหลวงตานะคะโอ้นี่
นู่น อ้วนไม่สนใจด้วยมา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 
อ้วนมานี่เร็ว
อ้วนรู้ด้วย
ซอให้ไปกินตับเลย
เอ้ยอ้วนรู้อะแม้แต่หมายังรู้อะ
วันเกิด <laughs> วันเกิดหลวงตานะคะซอก็นำลูกชิ้นเนาะ80สวัสดีค่ะของใครคะของ อ๋อของ อันนี้ออก แม่อันนี้ออกสาธุค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ อนุโมทนาสาธุกับน้องอิมนะคะลูกสาว แจ่มนะคะ ยาวเฉยเลยยาวเฉยเลยนะคะนี่ทั้งขนมหวานข้าวกาแฟนะคะ จากพิษณุโลกนะคะเมื่อวันเกิดหลวงตา ซอ ก็มาเนาะค่ะซอเที่ยวนี้มาอยู่กี่วันคะวันเกิดแม่เจ้ย
กลับพรุ่งนี้แล้วค่ะเผอิญต้องไปหาหมอที่กรุงเทพค่ะ
โอ้เพราะว่าต้อง อ๋อหมอนัดเนาะ
ค่ะหมอนัดค่ะ
ค่ะก็มาโอ้วันเกิดหลวง
จริงๆก็อยากจะอยู่นาน
<chuckles> อร่อยมากมีแต่คนบอกว่าแม่พี่
อะไรคะ
มีแต่คนบอกว่าอร่อยมากลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นเหรอคะ
จากขอนแก่น
อ๋อยินดีเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
งานหลวงตาด้วยใช่ไหมค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับซ้อด้วยนะคะ
ค่ะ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 
สาธุบุญนะคะอ่ะพี่ปอไปเก็บนู่นน่ะ แม่เป้งนะคะแม่เป้งเป็นคนที่แบบลวกน้อง
น้องอีมค่ะน้องอีม
น้อง อิมนี่มากับคุณแม่ด้วยสวัสดีค่ะลูกสาว
สาวคนโต
ลูกสาวคนโต
คนโตนะคะอือฮึ
อันนี้น้องสาวนี่น้องสาว
น้องสาว <laughs> น้องสาวน้องสาวนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะนี่
แต่ไม่ฝนตกไง
ใช่ฝนตก
เช้าอ่ะนี่จะไม่มา
อืมได้ยังไงล่ะคะคุณ
ฝนมันไอ้นี่ไง
เอาแล้วมาให้กินนะ
มา อะไรมันซ้อ
วันนี้หมู
อ๋อหมู
หมูฝอยกับหมูแผ่น
อ๋อ
ซ้อเรา
ซอซื้อของ
บินตรงมาจากพิษณุโลกเลย
ของมา ค่ะของอร่อยๆเนาะหมู
ซ้อโอ้คราวที่แล้วเนาะ
ลูกชิ้นนี่
ลูกชิ้นซ้อโอ้โหแม่ชงแม่ชีมีแต่คนแบบ
มีแต่คนบอกอร่อย อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากเพราะว่าที่นี่
ชอบใช่ไหม เดี๋ยว เราต้องมีโอกาสได้ทำกันอีก
ใช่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 
ใช่ค่ะซ้อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
คนขายดีมากอ่ะเด้งจนหลุดแบบ <chuckles> ลูกชิ้นมันเด้งร่วงเต็มเลย
ขาดกระจายเลยใช่เปล่า
สรุปแล้วแม่รวยเก็บไปให้หมาหมดเลยก็ได้ทำทาน
<chuckles> นั่นแหละอานิสงส์
อ้าว
กัน
อานิสงส์อานิสงส์
แม่บอกแล้วว่าน่ากลัวเราไม่ได้เซ่นไหว้เจ้าที่
ใช่ไหม
อืม
ต้องให้เขาได้ด้วยเนาะแม่เนาะ
เออ เราไม่ได้เซ่นไหว้
ใส่ถ้วยน้ำจิ้ม
เจ้าที่เทวดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อา ใช่ใช่ค่ะแม่
ท่านก็คงอยากอ่ะ
อืม
เพราะ
ใช่
เที่ยวหน้า
สรุปแล้วก็
สรุปแล้ว
หมา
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 <chuckles>
<laughs> หมาโชคดีได้
ไอ้เก่งใจ
คุยกัน
กินของอร่อย
ไอ้เก่งใจ
เล่นๆอันนี้คุยกันเล่นๆนะ
อา อาคุยกันแบบ
สรุปแล้วอ่ะ
เออ
สัพเพเหระเนาะเออ
หมา
นั่นแหละ
หมา
สัพเพเหระเราไม่มีอะไรกันอยู่แล้ว
เนาะ
อา
ลูกศิษย์หลวงตามีอะไรอ่ะ
นี่ นี่ซ้อเขาตัวแม่เลยนะถ้าพูดถึงเรื่องทานเนี่ย
อาใช่
ไหนอ่ะ
เนี่ยตัวแม่เลยนะ
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
ทานซ้อเป็นคนที่เป็นเมตตาและทานเก่งจริงๆเป็น
ใช่
เนี่ย
ผู้ให้จริงๆเอาจริงๆซ้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นไงตอนที่ไปบ้านโอ้โฮกับข้าวอร่อยมากหลายอย่าง
โอ้โห ถ้าไปบ้านซ้อแจ่มนะ
อืม
กับข้าวไม่ต้องห่วงอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
ทุกอย่าง แล้วของซ้อเพียบไม่มีขาดมีแต่เหลือหิ้วกลับวัดด้วย
เหลือไว้ก่อน
<chuckles>
เราเหลือไว้ก่อน
เหลือไว้ก่อนก็ดีใช่ไหม
เหลือไว้ก่อน
ซ้อบอกว่าถ้าไปบ้านซ้อไม่ต้องให้โทรตามนะรู้นะไม่ต้องให้โทรตาม
คือ อืมรู้ต้องรู้ทั่วกันนะ <chuckles>
ต้องรู้ต้องรู้
ต้องรู้
ต้องรู้นะไม่ต้องให้โทรบอก
<laughs> สาธุน่ารักที่สุด
ค่ะ
เอาพี่เล็กไม่มา
ไม่มา
อ๋อนี่โชเฟอร์คนนี้ไม่
เปลี่ยนกันบ้าง อาเปลี่ยน
โชเฟอร์
เป็นไร
โชเฟอร์
โชเฟอร์
เหยียบ
มา
โชเฟอร์
พี่พามาเป็นเพื่อนอาพี่พานะคะ
ไม่ต้อง
ขับเก่งมากรวดเดียว
เก่งมากเก่งมากเลยนะคะ
เหรอ
รวดเดียวรวดเดียวใช่รวดเดียวรวดเดียว
อืม สาธุนะคะ
ไม่แวะไหนเลยเหรอ
ไม่แวะไม่แวะไหนเลย
แวะปั๊มอย่างเดียว
อืม แวะปั๊มเข้าห้องน้ำอย่างเดียวไม่แวะไหนเลย
ปั๊ม โอ้ทุกปั๊มเลย
นี่อันนี้ของใครอ่ะ
ไหนคะ
ไม่มีของใครแล้วเลื่อนไป
ทำไม
ไม่มีไม่มี
ได้ซ้อ
คุณลูกทำไมไม่แบ่งกันไปอะ
ไม่มีไม่มีซ้อ
คนอื่นจะได้ใส่กระจายกระจายกันไปอะลูก
ไม่เราขยับไปงี้ก็ได้นี่ซ้อ
อืม อา
มันจะได้ชิดๆ
เอานู้นเขยิบมานี่ก็ได้ค่ะ
เอออ่ะพี่จอยไปไหนอะ
ไม่ นี่ไง
พี่จอยอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่จอยไปไหนอะพี่จอย
นี่นะคะ
ตอนนี้เราล้อไม่หมดแล้ว
น้องจอยน้องจอยน้อง
พี่พาได้ทำ
อ้วน
จอยอยู่ไหนค
ไอ้นี้ไหมเค้กอะไรเงี้ยได้
อ้วน
ะ
ทำอยู่ไหมค่ะทำค่ะทำอยู่ที่ร้านใช่ไหมแล้วใครดูแลอยู่
พอแล้วอ้วน
พี่นันเอามีลูกน้องอยู่นะก็
พี่นันคนละร้าน
คนละร้านเหรอ
คนละร้าน
ใครผ่านไปแถวพิษณุโลกเนาะ
ร้านพี่อยู่พิจิตร
อ้าวเหรอ
อ้วน
แต่พี่นันอยู่พิษณุโลก
ใช่ค่ะ
อ๋อพิจิตรอยู่อำเภออะไรจ๊ะ
อยู่ อำเภอวชิระบารมี
วชิระบารมีนะคะ ชื่อร้าน
เพิ่มทวีเบเกอรี่
เพิ่มทวีเบิกเนตร
เบเกอรี่
เบเกอรี่เนื้อเบิกเนตร
เบิกเนตรนี่มันไอ้นี่แล้ว
ไม่ได้ขายพระ
เบเกอรี่นะไม่ใช่เบิกเนตรนะ ใครไปที่
เขาบอกว่าอะไรร้านเบเกอรี่สาลี่บอกว่าร้านเบิกเนตรเบิกเนตรนี่มันร้านพระ
วชิระบารมี ขอโทษค่ะ
ไม่ฮัลโหล
ถ้าพูดผิดถ้าพูดถูกจะ
บ่อยตำน้ำพริกบ่อย
ฮัลโหลโถ
ไม่แม่แป้งถ้าพูดถูกจะขำเหรออย่ามาซึมเศร้าตอนเช้ามันต้องพูดให้ตลกปกฮาใช่ไหม
ฮาอย่างเดียว
เบิกอ๋อตอนนี้เขาเปลี่ยนร้านให้แล้วนะเป็นร้านเบิกเนตร
ขอโทษค่ะ ก็เข้าไปอุดหนุนนะคะ อร่อยมาก
ค่ะ
ชิมแล้วนะคะ
ไปพิโลกนครสวรรค์
วชิระบารมีนะคะที่พิจิตรนะคะนี่ฝากไว้ด้วยนะคะแม่ค้าสวยๆแบบนี้นะคะพี่ขา
ใช่ค่ะ วัน
นี้มาพรุ่งนี้วันเกิดพี่เจิ้นเนาะก็เลยอาจจะไม่เจอเจ้าของร้านนะคะ วันนี้พรุ่งนี้วันที่ 25นั่นแหละ25 26เนาะ
สวัสดีครับ
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะพี่ขาสาธุค่ะ
เอามา
ถ่ายรูปก่อนนะคะ ราคาใครอยากใส่บาตรนะคะออนไลน์ หรือพรุ่งนี้นะคะบวชแม่ชีอีก 7 ท่านนะคะ 7 ท่านนะคะ หรือค่าใช้จ่ายในวัดทุกอย่างนะคะ ก็ร่วมได้เลยนะคะ คนละเล็กละน้อยนะคะ 5 บาท 10 บาทนะคะ ร่วมกันได้นะคะ ธนาคารกรุงไทย 6607291929 นี่ช่องพระสิ้นคิดนะคะ ช่องวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะน้องอาจารย์เจฟนะคะนี่ช่องหลวงตาสินสังกะลีศรี <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่น่าจะเกินสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนี่แหละค่ะกราบขอบพระคุณทั้งช่องฟ้าช่องแดงนะคะที่เข้ามานะคะเข้ามาให้กำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ รับอานิสงส์ไปด้วยกัน <laughs> ตามมาอีกแล้ว
ตามมาอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่ตามคนนี้ค่ะเขาสวยกว่าพี่จอยพี่จอยอย่าคิดว่าเป็นเนี่ยค่ะฮะคิดถึงพี่หยองไหมคะ
พี่หยอง
เออ
มาบ่
เออคุณพ่อพี่หยองมาบอเรียกบอกพี่หยองมาไวๆ
หยองมาบา
อันนี้เป็นเมียคนที่เมียน้อยใช่ปะคนที่สองใช่ปะคนที่สองอ๋อคนแรกคอนของหักของขายอยู่เนาะสู้นะสู้
เนี่ย
ค่ะ
แรกเขาก็ยืน
นี่คนที่สองอันนี้คนแรกนะคะ
มองขายของ
นี่นะคะก็น้องหยกน้องพี่ปูนะคะสังกะรีก็เตรียมพร้อมนะคะบรรลัยยนต์นะคะ เวลา <laughs> สาธุตื่นตื่นนำทางไปทางเรา น้องหยกนะคะก็เป็น หลานแล้วก็เป็นลูกศิษย์ ยุคแรกนะแรกแรกจริงๆนะคะเป็นหลานหลวงตาเนาะก็ดูแลรถทุกคันของในวัดนะคะพี่ปูก็ขับรถให้พระเจ้าพระสงฆ์นะคะพี่ปู สังกะรีเหมือนกันพี่จอยก็สังกะรีผู้หญิงนี่ก็สังกะรีผู้หญิงเหมือนกันเนาะ
ใช่ ผู้หญิงอย่างเราก็ใส่บาตรไป
ใช่ใช่
แล้วก็มีอะไรทำก็ทำ
ทำไป
นะ
นะใช่ค่ะ
อยู่ในศีลในธรรมดีที่สุด
น้อย ใช่ ก็ ว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างแบบไม่ได้เนาะ
ไป ไปไปหาคนเขาไป
อานาปานสติเนาะ
เออ
อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย <laughs> ได้ได้
ได้สิ เออไม่ได้ไม่ได้มันก็ต้องได้บางทีเรานึกขึ้นได้ก็ ทำซะ
ทำใช่
เออลืมตาก็
อย่างเรามาใส่บาตรทุกวันเนี่ยก็ได้
ใช่
เราเช้า5 นาที10 นาที20 นาทีก็เนาะได้หมดเลยจอย
ได้ เออ ทำบ่อยๆเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่จอยนะคะวันนี้ฝนไม่ตกเดี๋ยวเราก็เดินเดินเหมือนเดิม
รอบแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนแบบ ตามพี่ๆก็ฝากช่องชูศรีเชิญยิ้มเนาะเดี๋ยวก็ตามกันไปนะคะแต่ช่องเนี้ยถ้าเกิดคนเยอะเขารีบปิดไลฟ์เลยนะ
ช่องชูสีใช่ไหม
แน่น แน่นนี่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 ดูก่อนนี่
อย่าให้แน่นห้องมาก
อย่าให้แน่นห้องมากก็จะรีบว่าจบไลฟ์นะคะนี่นะคะก็ทำทุกวันนะคะ ถวายพระแม่ครูบาอาจารย์นะคะน้ำชา นะคะไปแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้ว <laughs> ไป ขอบพระคุณทั้งช่องฟ้านะคะช่องแดงด้วยนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามารักกันนะคะ เดี๋ยวพี่อ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะคุณที่สงึมรำนะคะ ส่งโอ้หัวใจให้เราเลยนะคะคุณณัฐพลนะคะพรเสมาสาธุครับ ส้มตำเศรษฐีแม่ลูกดกนะคะสวัสดีพี่สาลี่พี่ปอนะคะก็ อ๋อร่วมบวชพระบวชชี100สาธุค่ะ นี่อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาก่อนนะคะคุณทิ้งดีสิ้นสงสัยนะคะก็เหมือนได้รับพรไปด้วยกันนะคะคุณสิรินทรนะคะมั่นคงหิรันนะคะสาธุแม่เจนนะคะแม่เจนตำแจ๋วนะคะสาธุค่ะนี่ก็ตื่นแบบอุ้ยตื่นแต่ดึกแต่ดื่นเลยนะคะเนี่ยตีหนึ่งตีสองก็ตื่นแล้วนะคะเพื่อจะมาตำแจ่วอร่อยๆนะคะให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะขึ้นถวายเช้านี้แล้วก็เราเป็นสังกะรีก็ได้รับอานิสงส์นะคะจากพานองค์ตาด้วยแซ่บคู่มือคู่มือค่ะคุณเคเคนะคะจากช่องแดงนะคะคุณเคเค นะคะ U ใช่ไหมคะ UN ใช่ไหมใช่ไหม คุณจ๋า ถ่ายอาจารย์เจคด้วย
เลนมันกว้าง
ใช่ไปป่ะ
เลนมันกว้าง กว้างมาก ผมบล็อก
โอ้โห
หน้า
อย่าให้พวกแม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนแล้ว
เอาให้แม่ผอมเขาหมดมาใกล้ๆหน่อยสิอยาก
เลนก็กว้างเลย
เฮ้ย
ไม่อะไรก็แล้วแต่อย่าให้อ้วนอย่างเดียว
อย่าให้อ้วนนะแม่อ้วน
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวนะอ่านคอมเมนต์ต่อนะคะ เมื่อกี้อ่านไปถึงไหนแล้วคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ มาอีกอ่ะ ใหญ่ตรงนี้อ่ะ แล้วก็ถ่ายตะกอน
ตัวเล็กขึ้นมาเลย
นี่นะคะพระสงฆ์ใหญ่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็เริ่มมารวมตัวนะคะ ตรงนี้แล้วนะคะ ขอบคุณช่องฟ้านะคะสำหรับ 400 ท่านช่องแดงนะคะ2,300 ท่านนะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ต่อนะคะ ตามอ่ะ รั้ว รั่วครับคลั่งรั้วหรือรั่วคะ สวัสดีครับแม่แม่อ๋อสวัสดีค่ะ คุณพี่เสงี่ยมรามนะคะก็ รับชมอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ รักกันนะคะ เข้ามารับชมโอ้ ดีใจมากเลยนะคะ ช่องแดง3นะมันมองไม่ค่อยเห็นพี่จอย ถ้าใส่แล้วมันมองเห็นเนี่ย
อ๋อ
นี่ช่องแดงอยู่ที่ 37 ท่านนะคะ ช่องฟ้าอยู่ที่ 6 ท่านพี่จอยเห็นไหม
โอ้ เหรอเอาเข้าไปช่องแดงแล้วเหรอ
ดีใจ เนี่ยช่องแดง ผูกด้วยกัน
เออผูกด้วยกัน
พี่จอยอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย เมื่อกี้มีคนถามด้วยนะว่าพี่จอยอะไรนะ
โอ้แต่ว่าของหนูทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะหนูทำขยายให้มันตัวใหญ่ได้นะ
นี่ไงพี่จอย <laughs> พี่จอยไม่แสดงหนังแล้วเหรอครับ
โอ้ อ๋อก็แสดงอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเปิดกล้องละละครเปิดกล้องก็ มันเป็นเหมือนภาคสองอะค่ะ
ประมาณเดือนอะไรคะ อ๋อ
นักตบบ้านโคกปัง
อ๋อช่องอะไรคะ
เป็น ช่องวันนี่แหละช่องวันตอน1
ช่องวัน
ทุ่มเป็นละครตอนเย็น
อ๋อ อืม
แล้วก็แบบละครเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
เราก็เป็นป้าเป็นยายอะไรเงี้ย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เป็นแม่เป็นยายเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยนะ
เออเป็นละครแบบออกอีสานอีสานนะก็แบบว่า
อ๋อแล้วพี่จอยเว้าได้บ่
โอ้บ่ได้บ่ได้ก็แบบว่าบางทีเราพูดอ่ะ
เว้า อ่ะ
ผู้กำกับเขาบอกว่า
โอ๊ยอย่าพูดเยอะแฟนเธอมาแล้ว
อ๋อไม่
สวัสดีค่ะนะคะ โอ้ยังงงอยู่แล้วพูดของเราดีกว่า
หรือว่าเธอมาแล้วนะ
ดูสภาพยังแบบว่า
เดี๋ยวระวังพี่จอยนะแฟนเธอมาแล้ว
สภาพ
พี่จอย
เขายังคิดว่า เอ๊ะเราจะสิงใครดีนะเออใครที่เราพอจะแบบว่าไว้ใจได้แล้วสิงแล้วแบบว่าอยู่นานๆอะไรเงี้ยแต่ที่แรกกะจะไปสิงพี่วัดบอกเออสภาพแล้วคงอยู่ไม่นานเท่าไหร่คงไม่สิง
เออ เออเออเออ เออ แหมอยู่ๆก็เผาแฟนตัวเอง
เออ
หนูว่ามอบพี่ๆไปแล้วนะ
หยอกหยอก
หยอกหยอกอ๋อหยอกแฟน
เออหยอกแฟน
สวัสดีมานี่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 นี่แฟน
นี่
นอกใจหนูแล้วใช่ไหมเมื่อวาน
นี่นี่
ไม่ต้องแย่งกัน
ผู้ชายก็มักมากแบบเนี้ย
คนสาธารณะได้ทั้งทุกคน
มานี่สิมานี่สิคุณพี่
เธอเป็นผู้
ที่รักนอกใจฉันเหรอ
ยกให้พี่จอยแล้ว
โอ้โห
<laughs> ใครนอกใจเธอนั่นแหละนอกใจฉันเมื่อวานเธอไปไหนมา
เออไม่
เธอรู้ไหมฉันกำลังนั่งขี้อยู่พี่วัดไปเคาะประตูเรียก
โอ้โหไปนั่งขี้เลยเหรอ
พี่วัดไปเคาะประตูเรียก
ให้เข้ารายการ
จอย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 
เออ
ผู้ชายไม่อยู่สักคน
โอ้แล้วหนีหิวข้าวไง
ไปซื้อไข่มาไว้
ไม่รู้แต่หน้าไม่ได้กินข้าวหรอก
อ๋อไข่
น้องโอม
ไปหา
ต้มเหรอ
ไม่ไข่สด เพราะว่าน้อง
บอกแล้วมีไก่ด้วยไหมไก่สด
เออ
ไข
มีไก่ไหม
อ๋อ
อ๋อ่ มีแต่ไข่สดใช่ไหมไก่
ไหนๆเขาไม่ใช่เป็นแฟนแล้วเป็นแฟนเธอฉันก็เผาได้
แล้วก็น้ำมันพืช มันเคี้ยวง่าย
อ๋อนึกว่าไก่สดลากไปกินที่แถว
อ๋อ
บ้าไง
อ๋อ
ไม่ใช่ปอบ
บ้านนี้ <laughs> เอ๊ะแต่ปอบนะไม่ลากไปกินนะ
อันนั้นนะคะ
อันตัวเหี้ย
<laughs> วรนุชวรนุช
นี่นะคะ ก็
น้องปอบอกว่าเราไม่ต้องเจอกันแล้วนะในชาติ
เป็นแฟนกันแล้วก็เราก็หมดภาระนะหนูก็หมดภาระต้องอย่างยังไงก็ให้พี่จอยดูแลด้วยนะคะยังไงก็เอาไปเถอะ ร้องไห้แค่3 วันหนูก็จบแล้วหนูไม่ได้เสียใจอะไรมากมาย
พี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เออเลี้ยงแบบบุฟเฟ่อะ
เอาแต่
หากินกันเองต่างคนต่างหากินกันเองไม่ต้องยุ่งกันเออ
ทานรับประทานไข่แล้วไม่
ค่ะ
ตกลงจะตัดหางมันปล่อยวัดเลยเหรอ
<laughs>
หางมีหาง
มีหางด้วยเหรอ สภาพนี้มีแต่หัวหางไม่มี
กระสือนะพี่แต่ผมไม่ใช่กระสือ
อ๋อเหรออ๋อ
ตาพูดถูกตลอด
พี่เสรีเอาใหม่
แต่นี่
เออหาอะไรนะ
เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่
อะไรนะ
พี่สีจัดการพูดใหม่
พี่โชค เป็นพี่ของพี่เล็กใช่ไหม
ค่ะ
เวลาหลวงตาสนทนาธรรมพี่โชคเขาจะนั่งข้าง
ค่ะ
เออ
ๆเฮ้ใช่ที่หลวงตา
เออ
โอ้โหมันจะมายุ่งอะไรเล่า มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วโอ้โห เออ เฮ้
เออ ทำไมก็กระแทกเสียงเหรอต้องกระแทกเสียง
ทำไม เขาพูดอย่างนั้นนะคะพูดแบบนี้เหรอ อ๋อ
ใช่อะที่โอ้โห
เขาแบบเขาไอ้นั่นกับหลวงตาไปเลย
โอ
ไม่ต้องพูด้เลยอย่างเงี้ยโอ้โห
ไงแบบ
เออ
เต็มที่อะนะ
เออ
เสมือนนะเสมือน
เรานี่มันร้ายจริง
ที่หลวงตาเรียกอะไรนะซูมาอี้
สุมาอิ
ซูมาอี้เขาเล่นหนัง
อ๋อ
หนังพม่าเขาเป็นพม่าไงซูมาอี้ เขาได้เล่นหนังใหญ่นะเขาดังนะน่ะ
อ๋อเหรอ
ซูมาอี้เขาเล่นเป็น
อืม
หม่องอะไรน่ะ ทางพม่า
อ๋อถึงได้เรียกสุมาอี้อะไรเนี่ยเหรอ
หลวงตาเรียกซูมาอี้ใช่ใช่
พี่โชคอะไรเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวดูสิ ซูมาอี้ใช่พี่โชคใช่
ใช่ไหม อืม
โอ้ย
อ้าว
ช่องแดง79ดีใจจังเลยขอบพระคุณค่ะ
เหรอโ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 อ เออค่อยมีกำลังใจนะ
แค่พี่ศรีพูดแค่นั้นน่ะ
เออ
79เลยค่ะซูมาอี้พูด <chuckles>
เหรออื ม
ดีใจค่อยมีกำลังใจแล้ว
เออกำลัง
ก็ฝากไว้ด้วยพี่ศรีเมื่อกี้พี่ศรีพูดซูมาอี้ 79 ค่ะช่องแดง79คนแล้วค่ะ
สุมาอี้ใช่ เหรอ
พี่สีต้องเข้าช่องแดงด้วยนะ
ค่ะ เข้าช่องแดงด้วย
มัน
ทำไม่เป็น
ไม่ให้เอิร์ธทำให้สิ
<chuckles> ได้น้องเอิร์ธทำให้
ช่องแดงก็มีอยู่แล้วช่องชูศรีเชิญยิ้มอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้มัน
มันต้องโหลดตัวนี้มาเดี๋ยว
แล้วมันจะลิงก์กันเวลา
นั่นไงเดี๋ยวครับลิงก์
เหรอ
พี่ไลฟ์สดอ่ะ
กัน เดี๋ยวฝากช่องพี่
มันจะลิงก์กัน
มันอยู่ที่ไอ้เอ็กซ์มันทำมันคุมช่องอยู่
ชูศรี
ที่ลงเพลงอ่ะช่องนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อก็ไอ้นี้ได้ไลฟ์สดในนั้นได้ด้วย
ไลฟ์สดไงเราเป็นไลฟ์สดก็เข้าลิงก์กัน
แต่ถ้าพี่ศรี
เฮ้
เออเออ
ใช่อะที่ ไอเราลงเพลงไง ทีแรกมีออสปากนี
เออ
ตอนนี้เป็น
คนดูวันละเป็นแสน
เออ
ตอนนี้หลวงตาดีมาก
พอกูลงเพลงธรรมะโอ้โห
เป็นไง
14 คน เต็มที่17ใช่ที่หลวงตา คนมาปฏิบัติน่ะบางทีมันก็ยังมีกิเลสอยู่
เออ
มันก็อยากมีเครื่องอยู่
โอ้โห
บางคนมาภาวนา อยากร้องเพลง
เอย
ไม่อยากแต่งเพลง
เออ
ไอ้กูนี่ไม่อยากจะร้องแล้วแต่มันก็อยากจะให้กูร้องอีก
เยอะ
ไม่รู้ว่าภาวนาแบบไหนไอ้เรายิ่งภาวนา
นี่
โอ้ย
ยิ่งโง่ โอ้โห
นะคะขอบคุณทุกท่าน
นี่ช่องชูศรีว่าตามเขาสิเออ
นี่ช่องชูศรีเชิญยิ้มนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
ยังไม่ได้เปิดไมค์เลย
เอา
ยังไม่ได้
เดี๋ยว
เปิดดิ
เปิดไมค์
อีกสักครู่หนึ่งนะคะเพจแอดมินแม่สวัสดีค่ะนะคะลูกพระสิ้นคิดนะคะพระสินทรัพย์เต็มนะคะแม่เจี๊ยบ
สีเปิดไมค์สิ เออ
เสียงไม่มีก็ยังเปิดอยู่นั่นแหละ
ฝากไปด้วยนะนี่อันนี้เป็นแอดมินนะคะแอดมินช่อง
เพจสียิ้ม
ชูศรีเชิญยิ้มไม่มีสียิ้มนะเป็น
ชูศรีเชิญยิ้ม
สั้นๆสั้น
สียิ้มนะคือลาย
สียิ้ม
เมื่อก่อนเราฝากมันเดี๋ยวนี้มันต้องฝากมันฝากเราแล้วอ่ะ
นี่ของเขาแซงแล้ว
มันแซงเราแล้วอ่ะ
80 นะ 80 ท่านนะช่องแดงนะเดี๋ยว
นะคนดูเขาจะ
โอ้เขาเข้ายันครก
โหลด
อ๋อธรรมดายันสากกระเบือ
เขามีเหตุผลไงมันชอบชิมไง
ยันเม็ดพริกอ่ะ
ดูหุ่นเด็กจะกิ้งได้อะเป็นกวิน
แต่ก็ดีแล้วนะเขาบอกว่าช่องนี้ก็จะเป็นช่อง
ดีแล้วเนาะ
ผู้สื่อข่าวอะ
ใครอยากรู้อะไร <laughs> ไปซอกแซกซอกแซกไปหมด
ถ้าอยากรู้อะไรก็มาดูช่องนี้นะคะ
ไปกับใครเนี่ย
ไปทุกที่
ก็ช่วยแฟนเพื่อนหน่อยสิเนี่ยแฟนคนแรกของพี่หยองเลยนะ
เข้าไปยังคดยังสากยัง
<laughs>
เข้าไปทุกที่
นะฝากช่องหลักๆนะเดี๋ยว
ถ้าเป็นพี่เล็กพี่โลกอ่ะใช่ที่หลวงตาเอ้ากิเลสนั้น
เนี่ย
นี่พี่เล็ก
<laughs>
พี่เล็กนะ
ใช่ที่หลวงตา โอ้โหไม่ต้องพูดถึงหรอกไอ้พวกกิเลสนะ
น่ะ
โอ้ยกามราคะไม่ต้องพูดถึงหรอกโอ้โหมาก่อนเลยอ่ะ
น่า นี่พี่เล็ก
พี่เล็ก
มาไหมเนี่ยพี่เล็กอ่ะ
อ่ะแล้วพี่โชสมาอี้
ถ้าเป็นสุ มาอี้ก็
เออ
ใช่นี่หลวงตา
เออท้าหน่อย
ไม่ได้หรอกพวกนี้โอ้โหมันดูตัวเองไปรู้ไปเชื่อเรื่องชาวบ้าน
เออ นี่ถ้าสองคนอยู่ด้วยกันนะ
เออนั่งอยู่ด้วยกันนะต้องแซวเขา
แต่พี่เล็กเขาจะไม่
ตอนนี้เขาก็จามแล้วล่ะ
ไม่ค่อย
นั่งคู่กับหลวงตาไม่นั่งคู่กับใครเขาจะไปนั่งที่ห่างๆเดียวๆของเขาแต่ถ้าเกิดสุมาอี้มาเนี่ยเขาก็จะไปนั่งข้างหลวง
เขาจะไม่นั่งเดียวๆ อ๋อ
ใกล้ๆ
ตาไปฟังแต่ไม่ถามนะถ้าหลวงตาพูดปั๊บเขาจะมีอะไรแบบถูกจริตเขาก็จะ
อ๋อ พูด
ร่วมด้วย
ร่วมด้วย
ค่ะ
ร่วมด้วย
มาแล้วนะคะพระสงฆ์ใหญ่ของวัดป่าบน้ำพระอินทร์นะคะกราบขอบพระคุณทั้งช่องแดงช่องฟ้าด้วยนะคะพี่น้อยสายันนิรันดรมาแล้วค่ะคนดีผีคุ้มนะคะวันนี้ใส่บาตรสาธุมาใส่ข้างๆแฟนเลยคิดนอกใจหนูก็ใส่ตรงนี้เลย
แบบไปโดนจริตเขาอะไรเงี้ย
ที่รักมา
สองคนดูแลยาก
ค่ะก็ นี่นะคะพี่น้อยใส่เลย
อีนี่มันเลยจะตายแล้วทีก็ไม่รู้อีห่า
อนุโมทนาสาธุ
มาขายกูนี่แหละกูก็ไม่ได้ใส่บาตรอะไรเลย
นี่ค่ะพระสงฆ์ใหญ่ของวัดป่าบน้ำพระอินทร์มาแล้วขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมใส่บาตรออนไลน์นะคะเดี๋ยวไลลี่ก็จะจบไลฟ์ลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามฝากเพจ
50 บาทกูก็ไม่มี
หลักๆของวัดป่าวัดน้ำพระอินทร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกัน เวลาไลฟ์นะคะ ขอบคุณที่รักกันค่ะ